สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับ อยู่กับผมจ่าแมนครับ ทางช่องจ่าแมนแทรคเตอร์ครับ วันนี้ก็พามาชมรถเกี่ยวข้าวอีกหนึ่งอู่หนึ่งค่ายครับ พรประภัสสรการช่าง อู่เล็กๆเด็กๆทำมา พรประภัสสรครับ อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตัวนี้ ปากกว้างน่าจะสามเมตรครับ ตู้หกฟุตสี่นะครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นอีตันครับ อีตันยี่สิบสามครับ เครื่องเจไฟ โอ้แท่นเครื่องสูงครับ พรวัสสอน พรประภัสสร ดูช่วงล่างครับ เป็นสิบสองครับ มอเตอร์คายาบ้า ก้อนของแมงป่องครับ โซ่แมงป่องนะครับ ดูพอครับ ชุดย่อยครับ ย่อยตัวนี้ครับ มีสองท่อนติดกันนะครับ การวางปั๊มครับ ความเป็นว่าสอนจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ คล้ายๆกับเศษพนาครับ จะมาดึงปั๊มก่อนแล้วค่อยดึงพลอย ดึงตู้อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วแต่ตายใครตายมันครับ ยกหน้า ถังลม ได้สตาร์ทอะไรมาอยู่ตรงนี้ครับ ได้สตาร์ทอะไรครับมาอยู่ตรงนี้ครับ ผมก็งงเหมือนกัน นะครับอ๋อดึงขึ้นมาคอครับคลายคอครับ คือมีเพลาแทงทะลุมาครับ มาคลายคอคลายหน้าครับ แยกกับอ่าชุดชุดตะแกรงคนละชุดครับ เลททั้งคันครับก็สวยไปอีกแบบครับ ดูข้อมาน้ำข้อข้อบอยครับ สีมโนราทีม เบอร์โทรครับตามนี้เลย ตอนนี้สงวนราคาอยู่ที่ รถใหม่นะครับ สองล้านหนึ่งครับ หรือสองล้านกว่าครับมาคุยกับผู้ใหญ่เองครับ พรประภัสสรการช่าง ครับนี่ก็บรรยากาศในอู่ครับ ขึ้นเองทุกชิ้นนะครับ ตอนนี้ก็ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว นี่ครับ รอปั๊มครับตอนนี้ ถามผู้ใหญ่ดูแล้วนะครับผู้ใหญ่รักดูแล้วว่าการวางปั๊มนี่แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งนะครับถ้าปั๊มปั๊มแฝดก็จะวางอย่างนั้นนะวางใต้เกษตร แต่ถ้าปั๊มเดี่ยวก็ วางบนอู่ทั่วไปครับซ้ายขวา ก็แล้วแต่ลูกค้าสั่งครับแล้วแล้วแต่ลูกค้าชอบเลย นี่ครับ กำลังประกอบขึ้นมาครับ ตัวเดินครับ สอง เอช ที ครับ ตอนนี้ก็รอเทอร์โบครับตัวนี้ นี่ครับขึ้นเองทุกชิ้นนะครับที่นี่ พรประภัสสร ตัวนี้ มีลูกค้าแล้วครับ ลูกค้าจองแล้วรอส่งที่ จังหวัดบุรีรัมย์หรือเปล่า พรประภัสสรสองพันยี่สิบเอ็ดครับ หน้าก็สวยครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้อีกรอบหนึ่งครับ แล้วเพื่อนสนใจก็ติดต่อผู้ใหญ่รักได้ครับ มีเฟรมครับ พี พี เอส พรประภัสสรการช่าง สำหรับวันนี้จากกันไปเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีทุกท่านสวัสดีครับ